สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัว ที่ผมหลอนแบบสุดๆแบบที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง จากการที่ป้าแท้ๆคนหนึ่ง มาอาศัยอยู่ด้วยที่บ้าน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ผมภาวนาขอเลยครับ ว่าไม่ให้เกิดขึ้นกับใครอีก แม้แต่ครอบครัวเดียว เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ เรื่องราวของผม ต้องขอเท้าความย้อนกลับไป ตั้งแต่สมัยตอนที่ผมยังไม่เกิด ซึ่งแม่ของผมนั้น มีพี่น้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คน คือมีป้าเป็นลูกคนโต มีลุงเป็นพี่คนกลาง แล้วก็มีแม่ของผม ที่เป็นลูกคนเล็กสุด จนถึงตอนที่ผมเกิดมา ด้วยความที่แม่ต้องทำงาน อยู่ในจังหวัดย่านชานเมือง ก็เลยทำให้ป้าของผม ที่มีทรัพย์สินมากมายอยู่แล้ว เขาก็เลยมาช่วยแบ่งเบาภาระ ย้ายมาอยู่ด้วยกันกับแม่ที่บ้าน คืออาสามาช่วยเลี้ยงผม ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน เพื่อให้พ่อกับแม่ได้ทำงาน แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่อยู่ไป ก็ปรากฏว่า พ่อของผมเสีย ตอนที่ผมอายุได้ประมาณ3ขวบ ก็เลยทำให้ป้า ตัดสินใจอยู่กับแม่ แล้วก็อยู่ด้วยกันถาวร แต่จนเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อผมเริ่มโตขึ้นมา เข้าเรียนในชั้นประมาณป.3 ก็ปรากฏว่า ตาของผมก็เสียอีกคน ก็เลยทำให้ป้าคุยกับแม่ ว่าผมพอจะโตแล้ว พอจะเริ่มดูแลตัวเองได้ ป้าก็เลยอยากจะขอย้ายกลับบ้าน เพื่อกลับไปดูแลแม่ หรือยายของผม ที่อายุค่อนข้างมาก แล้วก็เสียตาไปแล้ว ทำให้หลังจากนั้น ผมกับป้าก็เริ่มห่างกัน คือป้ากลับไปอยู่กับยาย2คน ส่วนผมอยู่กับแม่ แล้วก็ลุงอีกคนหนึ่ง ที่ย้ายมาอยู่บ้านอีกหลัง ในแถบย่านชานเมืองเหมือนกัน แล้วก็มีครอบครัวของตัวเอง พวกเราก็ใช้ชีวิตไป จนเวลาผ่านไปเพียงไม่นาน ก็ปรากฏว่า ยายที่อายุมาก แล้วก็เสียใจจากเหตุการณ์ของตา ได้เสียชีวิตไปด้วยอีกคน และหลังจากงานศพ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เลยทำให้ลุงมาคุยกับแม่ ว่าหรือจะไปรับป้ามาอยู่ด้วย แล้วก็แล้วแต่แกว่า แกอยากจะอยู่บ้านไหน คือระหว่างบ้านแม่ของผม กับบ้านของลุงที่อยู่ใกล้กัน หลังจากวันนั้น ในช่วงวันหยุด ลุงก็ขับรถไปหาป้าอีกครั้ง ซึ่งผมกับแม่ก็ไปด้วย เป็นระยะทางหลายร้อยกิโล แต่เมื่อไปถึง หลังจากพักอยู่ต่างจังหวัดได้ 2-3 วัน ป้าที่เตรียมของหมดแล้ว ก็บอกกับพวกเราว่า เฮ้อ ฉันไม่อยากไปเลย ฉันไม่อยากกลับไปแล้ว ฉันอยู่ที่นี่จนชินแล้ว ฉันอยู่คนเดียวได้ อายุฉันก็ยังไม่มาก เพื่อนก็อยู่ที่นี่เต็มไปหมด ฉันขออยู่ที่นี่ก่อนได้ไหม ไปอยู่ที่นู่นก็เหงา มีแต่ตึกแต่เมือง ออกไปเที่ยวไหนก็ไปไม่เป็น และก็นั่นเลยครับ นั่นแทบจะเป็นเหตุการณ์ท้ายๆ ที่ผมได้คุยกับป้า เพราะว่าหลังจากนั้น ผมก็แทบไม่ได้ไปต่างจังหวัดอีก รวมทั้งเมื่อโตขึ้นมา เมื่อเรียนมหาวิทยาลัย ผมก็ต้องไปอยู่หอ ก็เลยแทบไม่ได้กลับบ้าน จนเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ถึงตอนที่ผม อายุประมาณ 20 ต้นๆ คือเพิ่งเรียนจบ กำลังจะหางานทำ ก็ปรากฏว่า ในช่วงเย็นวันหนึ่งครับ หลังจากที่ผมกลับบ้านมา ผมก็ได้เห็นว่า ลุงเข้ามาที่บ้าน เข้ามานั่งคุยกับแม่ โดยที่ลุงบอกว่า ป้าแกเริ่มมีอาการแปลกๆ โทรไปก็คุยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร แต่ในวันนั้น ผมก็ยังไม่ได้ใส่ใจ แล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปอีกไม่กี่วัน ผมก็เห็นว่า แม่โทรไปคุยกับป้า แต่หลังจากที่คุยกันสักพัก แม่ก็เดินขึ้นมาบนห้อง แล้วแม่ก็บอกกับผมว่า ป้าแกน่าจะแปลกจริงๆ คือเมื่อกี้แม่โทรไป แต่ป้าแกพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ป้าแกบอกว่าตาไม่กลับบ้าน ยายก็เลยเผาพริกเผาเกลือแช่ง ทำให้ตอนนี้พริกหมดบ้าน ป้าก็เลยไม่มีกิน แล้วเย็นนี้จะแกงไก่ จะเอาไปใส่บาตรพระตอนเช้า ป้าก็เลยบอกกับแม่ว่า ให้รีบออกไปตลาด ออกไปซื้อพริกแกงกลับมา เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมงงเลยครับ แม่ก็เลยเล่าให้ฟังอีกว่า ไอ้เรื่องเผาพริกเผาเกลืออะไรนั่น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมากแล้ว ตั้งแต่ที่แม่อายุแค่ 3-4 ขวบ คือตอนที่ยายยังสาวๆ ก็เลยทำให้พวกเราทุกคน รวมทั้งลุง ก็เลยลงความเห็นกันว่า ป้าน่าจะไม่สบาย แล้วเดี๋ยววันหยุด พวกเราจะขับรถไปหาป้ากัน หลังจากวันนั้น พวกเราก็ไปหาป้า โดยที่ผมผลัดกันขับไปกับลุง แล้วก็มีแม่ไปด้วยอีกคน แต่เมื่อไปถึง คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่พวกเราเห็นก็คือ ป้าที่อายุประมาณ60 ปลายๆ แกขนเอาหมอน ขนเอาที่นอนออกมาซักหมดเลย แล้วก็ตากเอาไว้รอบบ้าน จนแทบจะไม่มีที่ว่าง ส่วนตัวของแกเอง แกก็นั่งตำน้ำพริก อยู่บนชานบ้าน แล้วก็มองลงมาที่พวกเรา เอ้า อีน้อย เลิกเรียนไวหรือยังไง งั้นก็ขึ้นมาหุงข้าว เดี๋ยวพ่อกับแม่กลับจากนา แกจะได้มีข้าวกิน หลังจากที่ป้าพูดแบบนั้น พวกเราก็ช็อกเลยครับ แต่ก็พอรู้แล้วครับว่า ป้าแกน่าจะมีอาการบางอย่าง อาจจะเป็นโรคสมองเสื่อม แล้วก็จำอะไรไม่ได้ จนในตอนนั้น เมื่อแม่ไปคุยกับยายข้างบ้าน ยายเขาก็บอกว่า ป้าแกน่าจะหลงแล้ว พักหลังแกพูดไม่รู้เรื่อง เป็นแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แรกๆก็เป็นๆหายๆ แต่ตอนนี้แกน่าจะเป็นถาวรแล้ว แล้วยายข้างบ้านก็เล่าให้ฟังอีกว่า ที่เห็นแกซักผ้า คือแกเก็บซักทุกวัน บางวันตากยังไม่ทันแห้ง แกก็เก็บเอามาซักอีกแล้ว แล้วเมื่อตอนเช้ามืดของวันนี้ ไม่รู้แกนึกอะไร แต่แกเดินไปวัดคนเดียว เดินไปตั้ง 3-4 กิโล พอไปแล้วก็กลับไม่ได้ จนหลวงพ่อโทรมาบอก ก็เลยให้ลูกของเขา ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับป้ากลับมา ทำให้ในวันนั้น แม่กับลุงไม่รอช้าเลยครับ รีบพาป้าไปหาหมอทันที และเมื่อไปถึง คุณหมอก็วินิจฉัยว่า ป้าเป็นโรคสมองเสื่อม ซึ่งเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้ตามอายุ แล้วก็เป็นกันค่อนข้างมาก เลยทำให้หลังจากนั้น แม่กับลุงเลยลงความเห็นกันว่า จะต้องบังคับให้ป้าแกกลับมาอยู่ด้วย จนหลังจากที่พาป้ามา ป้าก็มาอยู่ที่บ้านของผม ซึ่งในทีแรก ป้าแกก็พยายามจะร้องกลับ อยากกลับไปอยู่ที่บ้านหลังเดิม แต่หลังจากที่เริ่มกินยา ก็โชคดีที่ว่า ป้าแกเริ่มรู้ตัว เริ่มรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ป้าก็เลยยอมรับ พยายามปรับตัวให้อยู่ให้ได้ จนทำให้แกอยู่ไปเรื่อยๆ ได้ประมาณเกือบๆครึ่งปี แต่แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากนั้น มันก็มีวันหนึ่ง ที่ผมกลับมาจากทำงานตอนเย็น แล้วเมื่อเห็น ผมก็ต้องขนลุก เมื่อได้เห็นว่า ป้าแกนั่งคุยกับใครก็ไม่รู้ คือคุยเป็นเรื่องเป็นราว คุยแบบจริงจัง เหมือนกับมีคนคุยอยู่ด้วยจริงๆ ซึ่งผมก็งงมาก ก็เลยยืนอยู่เงียบๆ แล้วก็ดูแกพูดคุยอยู่แบบนั้น จนสักพักหนึ่ง เมื่อป้าแกเลิกคุย ผมก็เลยแกล้งเดินเข้าไปถาม ว่าป้าครับ เมื่อกี้ป้าคุยกับใคร ทำไมถึงคุยกันสนุกสนาน และสิ่งที่ป้าบอกครับ ป้าได้บอกกับผมว่า ป้าคุยกับไอ้จี๊ด ไอ้จี๊ดลูกนักกล่ำ ไอ้จี๊ดมันแวะมาหา ป้าไม่ได้เจอมันมานาน ป้าก็เลยคิดถึงมัน และเมื่อได้ยินแบบนั้น ผมขนลุกเลยครับ เพราะความจริงก็คือ ป้าจี๊ดลูกตะกล่ำ ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ แกเสียไปเป็น10 ปีแล้ว แล้วเท่าที่จำได้ พวกเราทุกคน ยังไปงานศพป้าจี๊ดด้วยกันอยู่เลย วันนั้นก็จบไป จนอีกหลายวันผ่านมา ซึ่งในวันนั้น ผมกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับแม่ โดยที่ป้าแกนั่งดูทีวี อยู่ที่โซฟาในห้องรับแขก และคุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง ผมกับแม่ก็ต้องสะดุ้ง เมื่อได้ยินเสียงของป้า แกร้องดีใจขึ้นมา เหมือนกับเจอคนที่ไม่ได้เจอมานาน แล้วเมื่อผมลุกขึ้นมาดู ผมก็ได้ยินป้าพูดขึ้นมาว่า โอ้โห มามามา เข้ามาข้างในก่อน ไอ้น้อยกับลูกมันอยู่ข้างใน แล้วไปไหนกันมา ไม่เจอกันตั้งหลายปี แล้วทำไมใส่ชุดดำกันหมดเลย แล้วหลังจากนั้น ผมก็เห็นว่าป้าแกนั่งคุย คือคุยเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าคุยกับใคร แต่ก็น่าจะมีหลายคน คือถามสารทุกข์สุขดิบ เหมือนกับมีคนนั่งอยู่กับแกจริงๆ จนแม่ของผมกลัวมาก บอกให้ไปพาป้าขึ้นนอน ผมก็เลยประเหลาะป้าขึ้นห้อง ซึ่งป้าแกก็ยิ้ม เหมือนกับว่าแกดีใจ ที่ได้เจอคนที่ไม่ได้เจอมานาน จนไม่กี่วันถัดจากนั้น เมื่อผมไปปรึกษาลุง ลุงเลยให้ผมช่วยพาป้าไปหาหมอ และเมื่อไปถึง คุณหมอก็บอกครับ ว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ เป็นอาการข้างเคียงจากสมองเสื่อม อาจจะมีการหวนคิดถึงอดีต คุณหมอก็เลยเพิ่มยาให้ บอกให้ค่อยๆปรับตัว แล้วก็อย่ากลัวสิ่งที่แกเป็น จนถัดจากนั้นอีก ก็เริ่มลามมาถึงจุดที่ว่า มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังนั่งทำงาน อยู่ๆ ป้าก็เดินผ่านประตูหน้าห้อง แล้วแกก็ถามกับผมว่า ผมมีแฟนแล้วเหรอ ทำไมไม่แนะนำให้รู้จักเลย ซึ่งผมก็งง แล้วก็รู้สึกขำ เพราะผมอยู่คนเดียว แล้วก็โสดมาตั้งแต่เกิด แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง จากที่ทีแรก ผมจะรู้สึกขำๆ แต่มันก็กลับกลายเป็นว่า ป้าแกเริ่มทักมากขึ้น คือทักทุกอย่างจริงจังมากขึ้น เหมือนกับว่าผมมีแฟนจริงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จากที่ในทีแรก ป้าจะเอ็นดูผู้หญิงคนนั้น แต่ทว่า หลังจากที่เวลาผ่านไป ป้าก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เหมือนกับว่าแกหวงผม พยายามเปิดประตูห้องเข้ามาดู แล้วก็พูดจาเกรี้ยวกราด พยายามไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไป อย่าไปยุ่งกับมัน มันเป็นผู้หญิงไม่ดี หนูต้องเลิกกับมันนะลูก หนูไล่มันออกไปเลยนะลูก และในหลายๆ ครั้ง ผมก็ต้องรู้สึกขนลุก เมื่อเกิดเหตุที่ว่า เวลาที่ผมอยู่คนเดียว หรือว่านั่งทำอะไรเงียบๆอยู่ ป้าก็จะชอบเดินมานั่งข้างๆ พร้อมกับมองไปตามที่ต่างๆ แล้วก็กระซิบข้างหูว่า อยากให้ผมเลิกกับผู้หญิงคนนั้น ให้ผมไล่เขาออกจากบ้านไป ซึ่งผมไม่รู้เลยครับ ว่าผมควรทำยังไง ป้าแกถึงจะยอมจบเรื่องนี้ แล้วก็เลิกทำให้ผมเวียนหัวเสียที ไป ออกไปเลย จะไปไหนก็ไป อย่ามายุ่งกับผม ผมไม่ใช่แฟนคุณ ป้าผมไล่แล้ว คุณออกไปเลย ผมเลยต้องทำตามแกครับ คือตะโกนไล่ผู้หญิงคนนั้น ตะโกนไล่ออกไปแบบทรงเดช แล้วก็พยายามพูดกับป้าว่า ผู้หญิงคนนั้น เขาไม่ใช่แฟนผม ผมไม่มีแฟน คือต้องพยายามพูดให้ป้าเข้าใจ แกถึงยอมเงียบ แล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีก จนในอีกหลายๆ ครั้ง เมื่อป้าอาการหนักมากขึ้น แม่เลยโทรไปหาลุงบ่อยๆ บอกให้ลุงมาอยู่เป็นเพื่อน แล้วถึงตอนที่ป้าพูดคนเดียว แม่กับลุงก็พยายามฟัง และก็นั่นแหละครับ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องเก่าๆ จนแม่ถามกับลุงว่า ถ้าเป็นแบบนั้น มันจะเป็นไปได้หรือไม่ ว่าป้าแกเห็นจริงๆ แกเห็นญาติที่เสียไป เพราะเรื่องบางอย่าง ก็มีแต่ญาติคนนั้นที่รู้ แล้วคนที่ป้าคุยด้วย ก็เสียไปหมดแล้วทุกคน วันนั้นที่ผมได้ยิน แม้ผมจะเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ แต่ก็อดขนลุกไม่ได้ เพราะมันก็เป็นความจริงที่ว่า ญาติคนไหนที่ยังอยู่ ป้าแกไม่เคยพูดถึงเลย จะพูดถึงแต่คนที่ตาย แล้วก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วทั้งนั้น จนเวลาก็ผ่านไปอีก มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเช้ามืด ที่ผมเพิ่งนอนหลับได้ไม่นาน และสิ่งที่ได้ยินก็คือว่า ผมได้ยินเสียงแม่ร้องกรีด แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อผมเสียงดัง แล้วด้วยความตกใจ ผมก็เลยรีบวิ่งลงมา และสิ่งที่เห็นครับ คือผมเห็นว่าป้าแกอาบน้ำ แล้วก็แต่งตัวสวยเลย แต่งหน้าเขียนคิ้วจนเข้ม ทาปากแดงเหมือนกับนางงาม คือสวยตามอายุของแก ทำทรงผมตีกระบัง คือเหมือนกับจะไปประกวดนางสาวไทย และในวันนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ป้าแกกำลังจะออกไปข้างนอก โดยที่เปิดประตูมุ้งลวดออกไปแล้ว แล้วกำลังจะเดินออกไป แต่แม่ก็เอามือยื้อไว้ แล้วก็ตะโกนเรียกให้ผมมาช่วยจับ ซึ่งผมก็งงมาก จนหลังจากที่พาป้ากลับเข้ามา ผมก็เลยถาม ว่าป้าจะไปไหน ทำไมถึงแต่งตัวสวย แล้วก็ไม่ชวนผมกับแม่แบบนี้ ป้าจะไปแล้ว ถึงเวลาแล้ว เขาจะพาป้าไปแล้ว เท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ได้ยิน ผมก็ขนลุกทันที คือรู้สึกว่ามันจริงมากๆ ทั้งสีหน้าท่าทาง ทั้งแววตา และน้ำเสียงที่พูดออกมาของแก ผมก็เลยบอกกับป้าเลยครับ ว่าผมไม่ให้ไป ป้าจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ป้าต้องอยู่กับผมที่นี่ มันยังไม่ถึงเวลา แล้วถ้าจะไปเมื่อไหร่ ก็ขอให้บอกผมก่อน แล้วถ้าอยากจะไปเที่ยวไหน เดี๋ยวผมกับแม่ รวมทั้งลุง จะเป็นคนพาป้าไปเอง และเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้น หลังจากนั้นพวกเราเลยไม่ไว้ใจ คือต้องระมัดระวังมากๆ เข้าออกบ้านก็ต้องล็อกตลอด และคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า เหตุการณ์แบบนั้น มันได้เกิดขึ้นอีกเป็น10 ครั้ง ที่แกอาบน้ำแต่งตัวสวย เอาเครื่องสำอางแม่มาใช้จนหมด แล้วก็พยายามออกไปจากบ้าน โดยที่บอกว่าญาติมารับ คนนู้นคนนี้มารับ ซึ่งบางคนผมก็ไม่รู้จัก จนกระทั่งในวันหนึ่ง ผมก็ได้ยินว่า ป้าบอกว่าป้าไม่ไปแล้ว หลานยังไม่อยากให้ไป หลังจากนั้น แม่เลยพยายามพาป้าไปทำบุญ พาไปใส่บาตรตอนเช้าบ่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่ง ที่ลุงบอกว่า เชื่อเอาไว้ก็ไม่เสียหาย ลุงก็เลยจุดธูป เอาไปปักไว้ที่หน้าบ้าน บอกว่าอย่าเพิ่งเอาป้าไปเลย แกยังไม่เต็ม70เลย ขอเวลาให้แกอีกสักหน่อย ให้แกได้อยู่กับพวกเราอีกสักพักหนึ่ง แล้วผมไม่รู้เลยครับ ว่าเป็นเพราะลุงทำแบบนั้น หรือว่าเพราะหมอปรับยาให้ แต่ป้าแกดีขึ้นผิดหูผิดตา ไม่มีอาการพูดคนเดียวอีก แต่ก็ผ่านไปเพียงแค่2 ปี ก็ปรากฏว่า หลังจาก2 ปีนั้น ป้ากลับมามีอาการหนักมากขึ้น คือพูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว จะออกไปข้างนอกอย่างเดียว มีอาการนอนไม่หลับ หวาดระแวงอยู่เป็นสัปดาห์ จนลุงเริ่มจะเหลืออด แกก็เลยหันหน้าไปทางที่ว่าง แล้วก็พูดออกมาว่า ไอ้พวกญาติเฮงซวย เป็นญาติหาเหวอะไร จะมาพาคนเป็นไป ถ้ายังไม่หยุด เดี๋ยวจะสาปแช่งให้หมด จะไปขุดกระดูกขึ้นมา จะไม่ให้ลูกหลานทำบุญให้อีกเลย และก็นั่นแหละครับ หลังจากที่ลุงพูดแบบนั้น แล้วลุงก็กลับบ้านไป ในเวลาอีกเพียงไม่กี่วัน วันที่พีคที่สุดก็มาถึง เมื่อในวันนั้น ในขณะที่ผมนอนอยู่กลางดึก ผมก็ได้ยินเสียงดังแกรก เป็นเสียงเหมือนกลอนประตูห้องน้ำ คือผมรู้เลยครับ ว่าป้าแกจะอาบน้ำ เตรียมตัวจะออกไปข้างนอกอีกแล้ว แต่ด้วยความที่ผมเหนื่อยมาก ทำงานมาทั้งวัน ดูแลแกมาตลอดหลายปี ผมก็เลยกะว่า ยังไงประตูบ้านก็ล็อก แกคงออกไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวรอให้แกอาบน้ำเสร็จ แล้วค่อยลุกขึ้นมาดูแกอีกที แต่แล้วก็ปรากฏว่า ตอนที่ผมจะงีบหลับ ผมกลับมาได้ยินเสียงน้ำ ก็เลยเริ่มรู้สึกเอะใจ ตัดสินใจลุกเดินลงมา และคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมเดินลงมาถึงเท่านั้นเลยครับ ผมก็ต้องขนลุกอย่างเป็นที่สุด เมื่อได้รู้ว่า เสียงแกรกที่ผมได้ยินนั้น ไม่ใช่เสียงกลอนประตูห้องน้ำแต่เป็นเสียงกลอนประตูหน้าบ้าน แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ ผมได้เห็นว่า ป้าแกเดินออกจากตัวบ้าน เดินตรงไปที่ประตูรั้ว ซึ่งเป็นทางเดินสัก100 กว่าเมตร แล้วระยะทางที่แกเดินไป ก็น่าจะเกินครึ่งทาง เกือบจะไปถึงประตูใหญ่แล้ว และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมเลยรีบวิ่งทันที ไม่ทันคิดหน้าคิดหลัง เพื่อจะไปจับตัวของป้า และคุณผู้ฟังครับ ทันทีที่ผมวิ่งไปถึง แล้วจับตัวของป้าได้สำเร็จ ผมก็พบว่า เมื่อได้มองหน้า ผมก็เห็นเหมือนกับว่า ป้าน่าจะโดนอะไรเข้าสักอย่าง ที่น่าขนลุกแบบสุดๆคือดวงตาของแกแดงกล่ำ อาปากเห็นฟันสีดำ เหงือกกับลิ้นเป็นสีเทา ผมงอกหมดทั้งหัว มีอาการขาโก่ง แขนห้อยแนบลำตัว ไม่มีสติ ไม่ตอบสนอง ไม่ว่าผมจะพูดอะไรทั้งนั้น แล้วในตอนนั้นเอง ผมไม่รู้เหมือนกันว่า คนแก่ที่อายุมากกว่า70แกไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ซึ่งทันทีที่ผมจับแขน แล้วแกสะบัดเพียงแค่ทีเดียว ผมก็ถึงกับล้มลงทันที และคุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้นเอง ตอนที่ผมล้มลง ผมก็ไม่รู้ว่า ผมมีอาการจิตเปิดหรือเปล่า หรือว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อหันกลับไปมองที่บ้าน ผมก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่น่าขนลุก และน่ากลัวมากที่สุดในชีวิตของผม สิ่งที่ผมเห็นคือ ที่ตัวบ้านของผมนั้น ผมเห็นความน่ากลัวทุกสิ่งอย่าง เกาะอยู่เต็มบ้านไปหมด คือมีคนเกาะอยู่ตามหลังคา เกาะอยู่ตามเหล็ก นั่งอยู่ตามระเบียง แอบมองอยู่ตามหน้าต่าง บางตนก็ห้อยโหนอยู่กับคือ บางตนก็นั่งยองๆอยู่หน้าบ้าน คือมีมากมายไปหมด น่าจะมากกว่า20ตน แล้วพวกเขาเหล่านั้น ก็มองมาที่ป้าหมดเลย ผมแทบช็อกเลยครับ คือจากคนที่ไม่ค่อยเชื่อ เรียนทางด้านสายวิทยาศาสตร์ แต่เมื่อได้เห็นเต็มๆตา ผมก็ทำอะไรไม่ถูกจริงๆ แล้วสิ่งที่ผมช็อกที่สุด และเสียใจมากที่สุดในวันนั้น นั่นก็คือว่า ป้าของผมที่เดินออกไปนอกบ้าน แล้วไปถูกรถปิกอัพชนเข้าอย่างจัง จนป้าเสียชีวิตคาที่ ไปติดอยู่ใต้ท้องรถ จนร่างกายถลอกแทบหมด ลากไปเกือบ10 เมตร แล้วก็เสียชีวิตไปแบบนั้น จากเหตุการณ์ทั้งหมด ผมเศร้าเสียใจมาก ที่ดูแลป้าไม่ได้ จนเมื่อแม่ตามออกมา แม่ก็ถึงกับร้องกรีดเสียใจจนแทบเสียสติ เพราะทำใจไม่ได้ สะเทือนใจกับภาพที่เห็นเป็นอย่างมาก ส่วนคนขับรถปิกอัพคันนั้น เป็นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนในจังหวัด ซึ่งเขาก็พยายามลงมาช่วย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ รวมถึงจะโทษเขาก็ไม่ได้ เพราะป้าเดินออกไปตัดหน้า ในระยะที่กระชั้นชิดจริงๆ จากเรื่องราวที่เป็นแบบนั้น จากสิ่งที่เห็นทั้งหมด ที่พยายามจะเอาป้าไป ผมถึงได้รู้ว่า พวกเขาไม่น่าจะใช่ญาติ แต่เป็นพวกสัมภเวสี เป็นผีที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน หรืออาจจะอยู่ในบ้านหลังนั้นตั้งแต่แรก เพราะบ้านที่แม่ซื้อมาเป็นบ้านมือสอง แต่ก็เป็นความจริงที่ว่า พวกเขาเหล่านั้น เอาป้าของผมไปได้สำเร็จ ซึ่งเรื่องทั้งหมด ผมก็คิดว่า น่าจะเป็นเพราะอาการทางประสาทของป้า เลยทำให้ป้าจูนกับพวกเขาได้ แล้วก็อาจจะเห็นเป็นญาติของตัวเอง แล้วก็มีอยู่อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมยังติดใจอยู่ก็คือ ที่ป้าบอกว่าผมมีแฟน อาจจะเป็นไปได้ว่า มีอะไรตามผมอยู่ด้วยหรือไม่ จนป้าพยายามช่วยไล่ออกไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ถ้าป้าไม่ไล่ในวันนั้น แล้วผมจะต้องเจอกับอะไร ผมจะต้องตายเหมือนกับป้าด้วยหรือไม่ ในท้ายที่สุด ผมรู้สึกสงสารป้ามาก แต่เมื่อนึกถึงก็ขนลุกทุกครั้ง เวลาที่เห็นป้าพูดคนเดียว เพราะนั่นคงหมายความว่า มีผีเข้ามาในบ้าน แล้วป้าก็คงเห็นผีเหล่านั้น รวมทั้งในช่วงหลัง ตอนที่ป้าอาบน้ำแต่งตัวจะออกไปนอกบ้าน ซึ่งทุกครั้งที่จะถูกพาไป นั่นก็หมายความว่า ป้าอาจกำลังจะถึงฆาต แล้วกำลังจะถูกพาไปทุกคืน จนถึงในปัจจุบัน ผมกับแม่ก็ย้ายออกมา เพราะบ้านหลังนั้นคงไม่ควรอยู่ต่อ ซึ่งถึงทุกวันนี้ พวกญาติญาติพวกคนในครอบครัว ก็ยังถกเถียงกันอยู่เลย ว่าควรเอาของไปไหว้ป้าที่บ้านหรือไม่ ซึ่งญาติบางคนก็บอกว่าควร บางคนก็บอกว่าไม่ เพราะของไหว้เหล่านั้น จะทำให้ผีพวกนั้นได้กิน